สวัสดีพี่ๆ น้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ Veena สรัตบดี เป็น VTuber บรรณารักษ์ห้องสมุดจากต่างโลกค่ะ วันนี้หลินก็มีกิจกรรมดีๆ มาชวนทุกคนไปให้เข้าร่วมกันนะคะ นั่นก็คือเนื่องในโอกาสครบรอบ 18 ปีของ TK Park ครั้งนี้นะคะ ก็มาร่วมมือกับทาง Paper Ranger จัดกิจกรรม อาสาแปลงกระดาษเป็นสมุดเพื่อน้องโดยจะเป็นเวิร์กช็อปที่ใช้กระดาษใช้แล้วนำมาทำเป็นสมุด เพื่อแจกจ่ายให้เด็กๆ ในโรงเรียนต่างจังหวัดค่ะ โดยกิจกรรมจะจัดแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในวันเสาร์ที่ 28 ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 อุทยานการเรียนรู้ TK Park บริเวณลานสานฝันนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเช่าสมุดเล่มไหนของตัวเองเนี่ย สามารถนำกลับบ้านกันได้ด้วยนะคะอ๋อแต่ว่าอย่าลืมเหลือไว้ให้น้องๆด้วยล่ะ ยังไม่พอค่ะ ทาง TK Park จะมีของที่ระลึกมอบให้อาสาสมัครทุกท่านด้วย เพราะฉะนั้นเองก็อย่าลืมไปกันนะคะ ขอบคุณทั้ง TK Park และก็ Paper Ranger มากเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ